สวัสดีค่ะสมาชิกรถบ้านคะวันนี้มาแนะนำกับ Chevrolet Captiva 2.0 ดีเซลปี 2011 ค่ะ รับประกันโครงสร้างเครื่องเกียร์สมบูรณ์เกียร์ Auto ขับง่ายทั้งชายและหญิง เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวกระจกข้าง มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยเบาะคนขับปรับไฟฟ้า ปุ่มกระจกพับไฟฟ้าปรับหูกระจกซ้ายขวาได้สบายมากเลยค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองนะคะ สนใจอย่าลืมแวะมาชมนะคะ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0848361948 ค่ะ อย่าลืมแวะมานะคะ รีบตัดสินใจเลยค่ะ เพราะว่ารถดีๆ แบบนี้มาเร็วไปเร็วมากเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง YouTube นะคะ สวัสดีค่ะ